เฮ้ยมียังตายอ่ะเฮ้ยเบิ่งฮะมียังตายลูกมียังตายเฮ้ย
อ้าวเสียงเด้เอาเอาเอา
เอามาตายใช่ไหมเงือกทิมบานนี่
เอายังเด้บัดนี่
เฮ้ย
ฮะ
มียังตายลูกสบายดีป้าลุงกัน
ยังนะ เอาลูก
สบายดีป้าลุง
โด ยสบายดีสวัสดีอีกรอบเด้อเจอสาวน้อยกระโปรงแดงอีกแล
ใช้มียัง้ตายเนา
ว เก็บเอาบ่ลูกนะมันตกมา ตกกกไม้บ่น่ะคอหักบ่ ฮะ
ตายเขาโหลบ่ลูก
มัน
เบิ้งเบิ้งโจมขึ้นไปเอามันนี่เบิ้ง
ปะใส่เกิบไปหาเอาผู้ปะก้องม่วงผู้ปะ
ฮึบ
ปะเอาเงินเอาก้องม่วงผู้ปะ
ไป
ไปเลย
ไปเลยอะไรมันอะไรมัน
โอ้ย ไปไปเลย <laughs> อ่า
โอ้ยได้นกได้นก
ปะปะ
เอาแม่
ยามแดงๆบรรยากาศดีคักเนาะลมห่วยห่วยโอ้ เนาะ ลมเย็นสดชื่นแห้งโอ้ยพี่น้องเอ้ย มะนาวกับมะนาวพอดีอยู่สบาย อุ้ย
เกือบแม่ไว้อันนั้นยืมถือเออยืมถือยืมถือ
เกือบพันเนี่ย
หามังม่วง เกือบไม่ตู้ เลย ไปหาลอกกิน
ป้าผุนน่ะป้าแต่งเออผุนอะไรอะไร
อ๋อมันกินหมากอะไรแหละเงิน มันมันกินหมากละมุงเด้ บ้าผู้ ว้าวหางมันไหลดินี่
จะมาบอกในพี่น้องหลายห้างแค่นี้
อ๋อหมากมันได้นี่เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อยากกินแกงเห็ดปวกเลยเนาะใส่อันนี้
ห้างเจ็ดห้าง แม่น
ไปชมน้ำมง
กับ
บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยห้องคือกันบ่เนาะ
เฮ็ดปวกเฮ็ดงงเอาขึ้นนี่ตีนขึ้นเด้อเอานกเด้อ
นี่กำลังปงงามได้เพื่อนพี่น้องเอ้ยยอดมันน่ะ
เงินละกี่ปี
เฮ้ยก็บอกชิรานี่ก็หานแล้วเนาะสาวเฮ้ย
เงิน
วู้
ไปไหน
สาวสี
เอ้ยสิเอ้ยสิ
เมื่อเบิ่งต้นมะม่วงได้นี่ใหญ่ว่าซ้ำเนาะปลูกบ่พอปี
ว้าเดี๋ยวให้มันจอบไปนี่
ปลูกพอปีเป็นหลอกเป็นหมากได้แล้วเพื่อนพี่น้องพอปลูกอยู่
ทำ อะไรได้
เอาขึ้นอองดู
ได้นี่เนาะ
เอาลงก่อนลงไหม ขึ้นอองเอา เอาลงก่อน
มาม่า
ยืนยืนบ่มีบ่มียืนยืนยืน
บ่มีดอก
เอาเอาขึ้นพี่ ขึ้นขึ้นมาดิ
ขึ้นลังขึ้นลัง ขึ้นขี้ออง โอ้ย อ้า อ้า
เอามาขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมโอ้ล่ำลงมานี่ขึ้นไหม
เหยียบนะ โอ้ยกินเด็ดกางเกงสีฟ้าได้สบายดีปะรุงก่อน
ไม่เอาเอาลูกเป๊ะ
อ๋อสบายดีปะรุงก่อนสบายดีปะรุงไม่เจ้าให้นี่
อยากนก
ไม่เอาลูกวะ
สบายดีก่อน
สบายดีกันสบายดี
ยังไม่พอรู้
งามๆในกว่า
ใช่ปุ๊บ
มวยหนาพี่เลย
เอาไว้นะพี่
ใช่ปุ๊บ
โอ้ยอีดาไปยังมือนี่
เอาเอาลูกนี่แล้ว
เอานกนี่เด้ว
ฮึบ ฮึบ
พังนี่บ่น่ะ
ฮึบฮึบฮึบ
นี่
ฮึ
อีดาจักปีแล้วนี่
จักปี
สองปีเต็ม
ช่องปีเต็มแมนบอ
ฮะมาแม่นมาไหม
สองปีจ๋า ฮะ
มาไหม
สามปีเต็ม
โดยเมื่อไรมันเกิดเจ้าน่ะวันที่ยัง
เอ็ดมันที่เอ็ด
สิบเอ็ด
มันที่จะเอ็ด
วันถึงวันหยัง
ถึงวันพุธ
มันพูด
ว้าวใกล้แล้ว
ใช่ไหม
อีดาชาวเค้กน้อยได้เค้กใหญ่
ใช่ไหม
ใหญ่วะ
สีหยัง
สี สีผ้า
สีฟ้าหมอนะสีฟ้าสีชมพูไปยัง
บอยสีผ้า
ยาสีฟ้า
สีผ้าคือโก้
สีฟ้าชิโก้เอฟซ่าบ่ลูก
เอาบ่คือต้นม่วงเนี่ยบ่คือต้นม่วง
เอาบ่ต้นมะม่วงนี่
อาจารย์อายุ
สีต้นม่วงเนี่ยบ่เค้กนะ
อืม
สีคือต้นม่วงนี่บ่
บอก
สีได้จังสีฟ้า
อีหล่าสามปีได้อีหล่าต้องยานมเด้อ บ่กินนมเด้อ
ใหญ่ไปเข้าโรงเรียนเด้อเด้อ ขึ้นคอบ่ขึ้นคอบ่ขึ้นบ่
ให้น้องเนาะ
ฮะ
ให้น้องเนาะ
ให้น้องใช้
ให้น้อง
น้องใช่อยู่พุ่งนะ
ใช้ บ่ดูน้ำพุงไผ่
ผู้ชายหรือผู้หญิง
น้ำพุงไม่ใบผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ้าวเนี่ยเช็ดหน้าใช้หมูนะ
ฮะ
ผู้ชาย
บ่ไม่ว่าเห็นว่าแห้ง
ผู้ชาย
โอเค
จากได้ผู้ชายบ่ลูก มันบ่ยันบ่น้องตี
บ่ย่าน เนาะ
เบียนบ่คือน้องเอมนะ เอม
ด้าน
ย่านน้องพิงระวังแม่ระวังน้องเอมกับน้องพิงจะเลือกไผ
ต้องพิง
น้องพิงน้องพิงดื้อบ่ น้องเอมเลยค่ะ
ดื้อ
เอมน่ะดื้อ พี่ใจได้น้องผู้ชายเหรอ ผู้ชายก็ได้บ่ผู้หญิงก็ได้บ่
กระเทยก็ดี
ใช่
<laughs> ผู้หญิงก็ได้ชายก็ได้
โอ้ย เอ้
กระเทยก็ดีว่าเจ้า
ยน้อง น้องในพุงแม่นี่แล้วอะ
ไปเบิ่งต้นม่วงบัดนี้
ไงได้น้องในพุงแม่นะมือน้องมีน้องมีจักตีน น้องมีจักขา
มีจะขาน้องเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อน
เอาบอกกันเลย
น้องมีจะขาน้องมีขาบอกก่อน
เอาไปหานุกเลยค่ะ
บอกน้องให้
บอกแม่
บ่แม่น
นี่ค่ะนุก
น้องมีจะขามีจะแข้งมีจะตีน น้องมีจะตีนตีนนะตีนยางนี่มีจะตีน
ชีตีน
สี่ตีนวะ
สี่ตีน <laughs> โอ้โห แม่นว่าคนนี่
บ่
บ่
ว่า
นี่ค่ะ สองตีนสองมือสิเหรอลูก
ยัง คุณประตู
สองตีนสองมือ
ประตูก็หดได้ปุ่นอ่ะ
มือน้องเห็นได้มือน้องนะ จะเห็นบ่ เจ้าไปไปมื้อนั้นจะเห็นบ่กับลุงหมอนะลุงหมอว่าในใด
น้องน้อย
มีน้องน้อยแล้วเหรออ๋ออีหลาก็เห็นบ่
อ่าพระพระพิงเมื่อได้ปุ่นอ่ะ พิงเมื่อแล้ว
พิงเมื่อยังไงล่ะ
จากแล้ว
มือเงินมาแล้วจอดได้อยู่จอดบ่
บ่ละห่วยดอกงวยสิป่ะ
อ๋อ
พุ่นอ่ะประตูเขาหดได้ปุ่นอ่ะ
บาย
ฮึบฮึบฮึบ
มือนั้นแม่เพิ่น
ประตูถอดสายยางบ่ได้บัดนี้
เพิ่นกระเบื้องคือกันแล้วมันน่ะ
ตู้ถอดสายยางบ่ได้อ่ะเงินชอบเข่าบัดนี้เอาเฮ้ย
ไปถอดให้ประตูไปแล้ว
เอา ตู้ถอดบ่ได้บัดเอาเอา
<laughs> ไปเลยประตูไป
เอาเอาตู้ถอดบ่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบฮึบ
แน่
เอ้
ได้ละ
ได้แล้ว อ้านิ่มแมวม่วงทำเป็นโรคบ่ซีไข้แล้วเนาะ
คือหมังป้อมนิดหน่อยเนาะ
มาอีเปิ้ลได้นี่
มองไอเปิ้ลบ่
แม่นเบิ่งนี่
อืม
แม่นแล้วมาเงินเลยมาอีเปิ้ลนี่
ไม่ใช่หรอกคือวันนะ
กุกเลี้ยงแล้วว่ะนี่
ไม่ใช่ไหมเปิ้ล
แม่น
โอ
นะ
้ยาดีไออยู่นี่ชารีวิว
บักม่วงนุ นี่ไอ้บ่
นี่ยาดีไอในกกเลี้ยง
มันกำลังทำขี่
ใช่
เนี่ย
แมงวัน
ใช่
ปลูกวงเรื่องนี้ได้นี่นะคะ ปลูกบ่พอปีเนาะได้กิน
ขึ้นข้อบ่ขึ้นบ่
นี่เรื่องนี่อันนี้อาจจะเป็นมะม่วงมันอันนี้ข่อยมาเงิน เนาะวงยอดมันนี่ทำไมพี่น้องใครผู้เมียนมาเด้อเนาะ
เงินบางว่างจุกอะ
เป็นม่วงมันขึ้นมาเนาะ
ไอ้บีมันบีมัน
อย่าดึงมันหรอกอย่าดึงมันทำไป
แล้วแม่จุกได้
ตัวนี้
ยา
นี่ตัวนี้ยันเมียนดึงม่วงมันนี่
มันง่ายอยู่
มอง น้อยอยู่ยังน้อยอยู่
เบิ่งยังไงโอ้ยงาเพิ่นนะ
นี่ยังไง
ฮึบ
แม่
เย็นเท่าไหร่ฮะ
แม่ขาตาย
โอ้ ยเจ้ากันเนาะ จับไปนี่เลย
ใช่ไฟเตียงนะ
แล้ว
ฮะ
คุยได้ยังไงเงินเขา
บอกเลยไหม
เงิน ก๊อกมันหักแหละ
บอกไปหาหางแตนโคปะคนก็
ให้
บอกก่อนเลยพอเตียงไปใช้
ให้ ไม่ใช่แต่นะ
อยู่ใหม่ๆ
ให้
อ้าวเนี่ยเรากล้วยกับทั้งอ่องไง
สามหนอได้เลย ถ้าปุนี่กัน
จะปวดมา
ครับ
นี่ได้นี่
อ้าวก็แกนั่งมาบิวเนี่ยมึงเนี่ย
ให้
บ่แม่น
เนี่ยค่ะ
อย่านั่งแดงบ่
แต่ก็คืออย่านั่งค่ะเบิ่ง
แต่ว่าบ่แม่น
แต่ไม่อย่านั่งกินเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเบิ่งว่าตู้นะ
อ่าอันนี้ข่อย
เดี๋ยวประตูกันนะไปไป
ข่อยก็ว่าอยู่ว่าท่านได้ปลูกว่ะ
ไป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 
คือบ่เห็นหน่อย ตู้ใหญ่อะพี่
ฮึบ
อ่าผักคะนี่นะเอาเงิน
ฮึบฮึบฮึบ เชอะ
อันนี้ปักได้นะ
ต้องเอาขี้พุ่นมาใส่เนาะ ต้นผักคะไปใส่แกงหน่อไม้ ต้นมะพร้าวประตูปลูก
อันนี้เปิดตาอย่างนี้เลย
โบนะ
อ่าตัวนี้ไงนี่เอาเงิน
ไปล่างน้ำประตู
ใหญ่แล้วนี่ม่วงใหญ่จังนี่
ฮึบ เนี่ยพักกระโดดมันตู้นะ
ใช่
เนี่ย
ปลูกบ่
แล้วปู่นะเขาทีนมาถมมันกำลังขึ้นอีกในหนึ่ง
อยากเธออยากเธออยากยืนนี่อยากยืนนี่
อันนี้มันใบขี้หูดนี่
โอเคถ้าไปยืนพูดไปยืนพูดไปยืนพูดยืนใกล้
อยาก
เจ็บตีนนี่ลูก
ไปพูด
เดินไปสิถมเงี้ยมาถมเนาะ นี่บ่
เอาแล้ว
อันนี้เอาเงิน
แม่ ลงลง
เดี๋ยวจะนายพันเทศอ๋อผักบงนี่นะงามแท้นี่ เอาน้ำเอาน้ำมา
แม่ ตะกี้เดินไล่ลายได้นี่นะมานี่
สิใช่ ผักบงอันที่ข่อยว่านได้เนาะ
บัดนี้ง่วงมากินกับเพิ่นถมเดินนี่
เฮาบ่ได้กลหนูพูดเนาะ
ระวังโต๊ะคุมเด้อเด้อ
มันกินเด้อมันกินเด้อ มันกินนี่บ่ฮะ
เกือบเกือบบริษัทมาไหมบิว
มันกินนี่บ่
ประตู
หืม
รถเครื่องนี่
หดเพือง ได้เพืองน่ะ
เนี่ย
ตกเหงามันนี่แหล้ว
ตัวไหน
มักชมโอสิดอก
มันโอ้บ่นี่
มักชมโอ
บ่กกคือจะบ่แม่นบ่ฮะ
จบโอมังม่วงมังมี่บ่
บ่ชมโอคุณกับแม่ชมโอ
อะไรอ่ะ
นี่กับแม่น
เอ้าแต่ว่ากกคือได้หลายกกแค่แบบนี้วะ
บ่แม่น
นี่คือยังไง
ก็มักชมโอ
ก็เปิดช่องก็เปิดช่อง
อืม
อันเขามาค่ะอันเขามาซื้อน้ำบริถามก่อนเขาบริซื้อบักเก็ต
ก็เปิด อุ้ย ถึงแค่
อืม
เขาจะล้างมือเลย
โอ้ยเอา
อุ้ย
เฮ้ย
มักตกเดินเด้อ
เฮ้ย พ่อนี่ลูกหลานไปหมดที่ครบแข่งไปขี่หลังเอาเงินไป
พอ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 
ไป
ว้า
ไปแฉเมื่อไปเอาเงินมัน
ตัวกกคือ
เมื่อป้าก่อนเด้อ
เอากกคือ
ฮะ
แม่
ว่าตัวเนาะ
ฮะ
เด็กน้อยว่าฟังความของเมื่อ
ตัวทำไม
เออข้างในข้างในแม่นก็คิดว่าอ่ะ
ใช่ตัวกกอยู่ได้หลายกกแค่บาทนี่วะ
แม่
คอยลงลูกคอยลง
กกเดียนเนาะตายไปเลยหดน้ำอยู่กับป้า
อันนี้อันนี้คือกันบ่
มันหอนนี่ ฮะ
อันนี้คือกันบ่เออ
แม่นคือกันนะ
เออ
ไปย่างเมื่อไปย่างเมื่อทางนั้นไปเกิบใช้เกิบนะ
เออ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  เออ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 
คุณถือเกิบ
เออเออไม่รู้ลูกกระบู
ฮะ
ลูกกระบู
กระปูแบบไรกระปู มันเป็นไปไรห้องดู มันเห็นไปไรกระปูนะ
แก๊กแก๊กกินเลย
เห็นไปเห็นมันตีนไปไรตีนมันนะตีนกระปูนะ ตีนกระปูแบบไร ห้องดู โอ้
นี่
อ๋อกอไก่ไม่ใช่ได้กอไก่นะ
ไก่ไก่ไก่
เรียนกอไก่ไหม
ไก่ไก่
บอ
ไก่ไก่
กอไก่ให้เงินอ่านดีกว่าเงิน
โอ้ยกอไก่
อ่าน เอามามามาไม่อู้มาเกิดมาใช่แล้วมั้ย
เออ
เนี่ยนะ
มันบ่ได้
หมดเลยลูกขาไหม เกือบนะไปใช่เกือบจ้ะนะไม่บอกใช่นะ เอ๊ะ
เต้า
เอาเกือบไป อืมหนองแก๊สไป
น่ะพอทานข้าวนะทานได้ เดี๋ยวเวลาเอาไข่อะมาขึ้นขึ้นมาได้แล้วก็คือกระเด็กโดด ได้ซ้ำนี่
เด้คือเงินอยู่
งงอยู่จะได้ซ้ำนี่ได้
พุทธคือขายอะไรอ่ะ
อืม
ให้ไปตู้มาขายเอาลูก เด้เนาะ
เอ้
อะไร
ขายเนี่ย
กินหอมเลย ในคมลูกน่ะ
ไม่ยังอยู่อ่ะ
ยังแล้ว อ่านด้วยบันตึบ
ขี่เมื่อเอาเงินมานี่
เขียนรถเอาเงินเด้อเงินมาเอากระเจมาเอาเอาเอากันเอากันเอากัน
อ๋ออ๋อ
ฮึบ
เอ้ย
เออที่เมื่อละ
ฮึบฮึบ เมื่อแล้วบ้านเนี่ย
เมื่อแล้วคำล่ะ ไปขึ้นขี่มาเงินให้เงินชุกเกือบไปใช่นะแล้ว ขอขี่แน่สิละ
โอเคนะ
เอาเงินเถอะ
มาเคียงหน้านี่ขี้ขึ้นนี่
ขึ้น ขับไปเลยเลย
เจกเจกกับบ่มี
ชุกเลย
ฉุกเลย
อย่าพาหัว
ขึ้นก้อนเลย
ขึ้นขึ้นได้บ่โอเค ฮึบ
จับลูกจับขามัน
นั่งเด้อ
จับแวนมันให้ลูก
เด้ออย่าพาเหาะเด้อ
เนาะ
ไปแค่น่ะ
จากแล้วจะไปใครแล้วตัวอยากไปน้ำกัน ไปเด้อเด้อไปอ่ะจับจับจับนั่งลงเอา
กระโปรง
ไปกันเด้อไปกันเด้อ
เลยไปเลยไปเลย
ฮึบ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 
เออ
ใจเข็ดนะ
อ่ะสิชุกก้อนให้นี่ครึ่งเลย อื
ฮึบฮึบฮึบ
น อืน ไปเลย เออเนาะ เทพื้นเลยให้เนี่ยสะอาดหูสะอาดตาหนิดนึง
กลัวรถผมพี่น้ำมันอ่ะ
รถบ่มีน้ำมันบ่บิว
ฮึบ ฮึบ
สนุกมาบิว
ลูกตาเรา
ให้ไป
ปิ่นไปแล้วไปยัก
ฮะ
โอ้ย
ปอฉันจะปิด มันปิดได้ไป
มันปิ่นแล้วไป อ๋อ
ปิดไปแล้ว
ฮึบฮึบ
บินไปละ
ฮึบ เมื่อบ่บ่นอนข้างในบ่
บอก
บ่เมื่อ บ่เมื่อแล้วโอเคจ้ะ
เรียนนั่นเรียนไหม
ฮะ
เรียนนอนไหม
มันข้างใน มันข้างในแล้วพอเตียงมามา
อ่ะลง
พอเตียงมาพอเตียงบ่อยากเมื่อยใช่เพื่อนในก็ได้
วะ
เอาลง
มาเกือบลูกละเอาเกือบเจ้าใส่ดิหูเอาเกือบจ้องจะใส่ดู เบิดนอนเว้นได้เลยมั้ย
แค่ ยัง
เกือบจ้องชิมพู โอเคชอบใส่
มันนั่นเลยนี่
ฮะ
มันต้องมัน
บ่ล้ม
มันต้อง
บ่ยางกับเจ้าผู้ย่างไปผู้
แม่
ไป
มันช็อต
ตำด้วยค่ะ ไปย่างเอาเบิ่งไปย่างเบิ่งหมังนั่นไปไปเอามากระทันไป ย่างจะเฮ็ดยัง
กินข้าว
กินได้ไหมจ๊ะกินข้าวยัง
กับกับ น้ำช็อต
มีน่ากินไว้ไปบ้างอาหารก็ดอกเครียดอาหารคนนั่งเลย
ได้อยู่เขาอยู่หน้ามีแล้วหลานเลย
ขอจำวู้จำหลายแท้เข้มได้เลย
การแต่หน้าคนเย็น
อ่าบ่น่ะ
หน้าไปคนเย็นไปลูก
อาบคำก็ได้หรอกมีอุ่นเนาะบิว กินเนาะกินกินเนาะ
เอา
กิน
เอา
บ่ โอเคฮันดีจำอีก คำใหญ่นี่ โอ้จำหลายหลายเข้มนะ กินไปดิหรอกกินอุ้ย นุ่มนะ เป็นของให้เดทแทนนี่ ฮะ บิว กินนิ้วใช่ปะเอ้ยใส่คำใหญ่เลย
แม่ป้า
เอาเจ้าอย่าใส่ใหญ่เดียว โอ้ยดูอีนายนี่
คน
โอ้ย
เฮ้ย
เจ๊กนี่ไหนนี่
จักอะไร
โน่
โน่
คือดื้อแท้
ดื้อ
ลูกผู้ใดนี่
ดูอะไร
จะเห็นน่ะแม่เจ้าดิ ใช่พอจ้ะนะ
ไปเรียก
ไปเวียกอยู่ใช้
เรียกไก่
ไก่หม่องไหล ไปกับไผพอเตียงนะ
ไปไปเตรียมไปเพื่อเดียว
ฮะ
ไปเพื่อเดียว
ไปผู้เดียวตายพอเตียงบ่ย่านบ่นี่
ไม่ย่านเพื่อเดียว
พอเตียงเก่งบ่ ไปกับไอ้เมฆเหรอวะ
ไปกับพ่อแม่
พอตุ้นเหรอวะ
พ่ออุ้น
อืมเอ้า
พออุ่น
พ่ออุ้น
พอตูนก็พอตูนก็พออุ่น
จะพ่ออุ้นเหรอ
พอตุ้นเหรอ
ดูไง
พอประธานป้องเดียว
มาม่า
นี่ค่ะ เอาบ่ลูกชายเรา ฮะเป็นว่าเป็นลูกไผ่เรา เป็นบ่ ฮะ เอาอยู่ เราบ่เอาหรอกลูกไผ่อะ
อยู่พัดอยู่ชาแล้วสินะ
เต็งหนึ่งบ่หนึ่งหนึ่งนี่แหละเห็นว่าบ่นะ นี่เฮ็ดลูกละ ตายกินข้าวก็นอนกินมันอุ้ยชาติน้อง
น้องอยู่ดีน้องอยู่ดีเห็นยังกับเราดิ
เอาดีพ่อนเห็นนะ ไปหาน้ำใหม่เพื่อนดีๆมาอื่นวิว
เราได้พักขี้เล็กเนาะ
นะลืม ลืมด้วยเนาะอะไรกัน
เอาพักขี้เล็กมาเตียบมาต้มให้ไป เก่งพักขี้เล็กมาเตีย
ดูดิดูดิ
เอาว่า
แน่นอนอยู่ดีแม่น้องอยู่ดีใส่หมวกมดแดงนะ
พักขี้เล็กจนที่นี่ทำน้ำหมูเข้าไปเอา
กำลังโกงแล้วเนี่ย
ไปปะเตีย
อะไรก็ดูดิ
อืม
เอาพักขี้เล็กบ่ ไปบ่
แกงไข่มดแดงดิ เห็นบ่อยู่ดีอ่ะ
อืม
หูในหมูฮะหูมุดบ่
หู หู
หัวหูมุด หูหมูจ้ะ
อืม
ก็อะไรเงี้ย
มันคือ
อะไรเงี้ย
ได้ยินอยู่
อันนี้ยินอยู่นี่ยินอยู่ลูก พัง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 
เพลงยังเพลงยังพ่อนมันได้เพลงนี้นะ เอาพ่อนมันดูพ่อนมันดูขึ้นต้นนี่
ไม่ได้อะไรเงี้ย
อยู่ดีพ่อนมันพ่อนเดี๋ยวได้เพลงนี้นะ
นี
เฮ้ย่เบิ่งฮะ
อยู่ที่ไป
โอ
นี่
ใช้น่ะ
้
มันอยู่ที่ไปใช้
อันนั้นล่ะของลุงเฮิมล่ะเราสร้างไว้บ้านพนสิม
มันอยู่ที่ไปใช้น่ะ
อืม
มันอยู่ที่ไปใช้น่ะ
อยู่เพื่อนนั่นแหละ
ไปน้องเต้า
แล้วก็
อืม ไปน้องเต้าน้องก้ม
แล้วก็
อืมนี่น้องยีดี เนี่ยผมเพิ่นนะ
จะมานั่น จะมานั่นจะมานอนอืม สาวผมเปื่อยเลย
ผมเปิดคือพอ คนละเบื้องก็พอ อืมวันนี้เลยชา ชาผมล้านบ่
สาวผมกูดอันนี้ งั้นดูอยู่
นี่น้อง น้องอีเลย
ก็เป็นนั่นนี่แหละ
เอาคือเป็นแนวนี้เลย
เป็น เป็นแน่นี่แล้วอ่านี่
คือเป็นแนวนี้เลย
เป็นไม่ได้น้องอ่ะ
ให้นี่
อืม
ก็เป็น
อืมก็เป็น
คือเป็นแนวนี้เลยคือเป็นแนวนี้เลย
ยังนี่
ฮะอันนี้หวยอ่ะ
ดีเห็นยัง
เห็นบ่เอ่ยขี่
ขี้อ่ะ
แกเชื่อ
อ๋อ น้องปูอ่ะ
อืมอืมอืมเจ้าเป็นลูกไผ่ อืม อย่าเบิ่งหน้าพ่อแม่เด้
ไปบิวกับขี้เอาเงินไป บิว หาเงินดึงไปดึงขี้ไม่กวดเด้อหาเงินดึงไปสิเด้อ
เพลงหูบอกนะแต่ปัก ขึ้นได้
ถ้ามันอย่างไรอย่างมันทำใช่แต่แต่งมัน
อืม
อยู่ที่บนนี่
อืมอยู่ดิไปซื้อจ้าบ่
อืม อยู่ดีไปวัดอยู่ดีไปจุจาจุจาหม่อง
เมียนบ่วัดบิวไปบ่
หม่องพญานาคหม่องเฮาไปเด้กับมีตู้กับแม่อ้วนเด้
แม่นบ่บิว
แม่
ไกลบ่เฮาไปนะ
ไม่ว่าตัว
มา
เฮ้ยได้เลย
อยู่ที่
ให้นั่งนี่ดิอันนั่ง
แม่อ้วนไปพูนนี่นี่น้ำวัชนาพูด
นี่นี่ นี่
มีน้องวัฒนาแล้ว
เดี๋ยวนี้
อืม
เฮ้ยนางบิวแล้ว
บ่มาใกล้บิวดี้แล้วเดี๋ยวนี้
บิวเถ่าแล้ววะ
อืม
บิว จะเถ่าบ่บิวบ่
อืมเฮ้ยก็ลุยอยู่นะหึนนะ
หุ่นไปแล้วมันแกเสือ
สิบแปดโลอ่ะ
แกเสือ มันแกเสือคือดวง
สิบเจ็ดสิบแปดแล้วบิวเอ้ยตัวครึ่งก็แม่ละ หาสิบเก้าโลคน
อันนี้ก็
โคตรโหขึ้นไว้ดิ
อืมอืมหึนเด้
ใช่ค่ะสามตา ไม่สอนหนังเนาะ
แม่ปุ๊บ
อืม
ใช่ใช่
กระบุ บัวระทากระบอก
เดี๋ยวไม่เฮ็ดเนื้อเฮ็ดเทือนเฮ็ดหน้าอันอยู่หน้าจ้ะ พอได้ลูก
ได้เบิ่งในยาวเลยเด้อ
ยาวเลยเพิ่นเฮ้ย บิวบิวมาอีกแล้วบิวนะนะ
ไปเบิ่งนกปะพอแล้วปะลูกปะ
เอาไม้แช่นะไปที่ไม้แช่
แบตแบตเบิดอ่ะไปอ่าไปชาร์จแบตไว้ก่อนปะ
ต่อใครมาเด้อ
แค่นกนะถิ่มได้เตี้ย
เออใช่นกกินเหนียวตัวมันตายกินนี่นะ
ตัวถิ่มแท้นกนะ
ฮะ
ดูดิ
นี่เอาบาดหูไปยังได้หูนี่เบิ่งฮะบิวเอ้ย บิวบิวเอ้ยเอาได้ยินอยู่ป่ะจ๊ะฮะ
เฮ้ยเพื่อนไพ่นี่
ก็จะเล่าเรื่องไหม
เพื่อนสลาเพื่อนปาเป จักแท้ เอาบิวดีมาหมากระทันก็ มีป่ะบิว
นี่
เฮ้ย
เออ
โอ้เบิ่งน้ำไหมลูก
ใช่ ใช่
ไปบ่ไปหน้าผู้เบา เฮ้ยมันเหียนมันเป็นโดนมาเลย
ใช่
ไม่ถ่ายด้วยไม่หายก่อน เมื่อนั้นไม่เห็นผู้ว่าจะมากินอยู่นะ
นี่ไม่แต่ก็ไปเลย
มีแต่กกมันเอามือป้ายกันบ่นะโดดเลยลงรถเลย เอารถหยุดหยุดกันเออมีมียังอ่ะ ว้าวควันกลุ่มเลย โอเค
นี่มีพวกดี
เพื่อน แม่นมี่ โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะคลิปนี้โอ้บิวเพียงตายนี่ ดำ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 นะ
ไม่ตาย ยังไงเนี่ย
โดย โอเคเพื่อนพี่น้องคลิปนี้สายเปิ้ลที่ขอจบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณ
ยังไง
เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขคน ที่มาติดตามรับชมคลิปที่บกามโฆษณาเนาะโดย
อีกคนยังไง ยังไง
สบายดีเด้อป้าลุงสวัสดีป้าลุง
ช่วยช่วยลูก
งามงามเบายิงแจ้ง
สวัสดีป้าลุง
โอ้ย
สวัสดีป้าลุง
โดยว่าจุ๊บจุ๊บ จุ๊บเลย
ยังไง
ใช้น้องหน่อยจ้ะนะ มีใช้ มีใช้ โอ้ย <laughs> ปืนพวกเมย์ก็น้องน้องใหญ่ละ เดี๋ยวอีด่าแพงมาน้องนะ
ยัง
เอาน้องยิงน้องชาย
ตายยังอ่ะ
เอาน้องยิงน้องชาย
น้องยิง
น้องยิงโอเค
น้องชาย
เอาเอาสองคนเลยเอาฝาแฝดบ่
อะ
เอาฝาแฝดบ่
บอกเอาน้องพิง
ฮะ
เอาน้องพิง
น้องพิงเอาน้องสองคนได้บ่
ชิง ชิงชิง
เอาน้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายบ่พวกแม่นี่
ชิง ชิงชิง ชิง
ฮะ โดยไปแล้วบ๊ายบาย